และนี่คือ สามเหตุผลที่คนชอบเล่นเกมปลูกผัก ซึ่งความคิดเห็นนี้ผมได้มาจากเพื่อนนะครับผมนะ อันที่หนึ่งนะครับผมนะ ความชิลของแบบนี้ แบบนี้คุณไม่ต้องทำอะไรมากเหมือนพวกเกมอื่น อย่างเช่น Blox Fruits หรืออะไรต้องหาของคุณแค่ปลูกผัก ใช่เกมมีแค่นี้ ซื้อของปลูกผักมันมีแค่นี้จริงๆสองนะครับผมนะ ความเข้าใจผู้เล่น ทุกคนคงรู้จักบริษัทเฮียดีๆนะครับผมนะที่มันทำเกม เละไปหลายเกมแล้ว แต่กับ Grow a Garden เขาทำให้เกมนี้มันดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะ ผมว่า มันไม่ได้เละเหมือนพวกมีพวกสุ่มของอย่างเงี้ยแต่เกมนี้มันฟรีครับผมนะ สามเป็นเกมที่เล่นกับจิตวิทยา ข้อนี้อาจจะแปลกหน่อย แต่คุณคิดถึง Murder Mystery สิคุณได้เล่นเป็น sheriff อย่างนี้ ซึ่งคุณก็อยากรู้ว่าตาต่อไปคุณจะเล่นอะไร มันก็เหมือนกับเกมนี้ครับ ระบบสุ่มของ restock มันจะไม่เหมือนกันเลย จบคลิปแล้วนะครับผมนะ ซึ่งมันเป็นความคิดเห็นของเพื่อนผม แล้วผมคิดเอง ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็บอกกันได้เลยนะครับผมนะ